เจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมอีกนะจ๊ะวันนี้ก็สบายๆวันนี้เย็นสดชื่น บรรยากาศดีเสมอจันทร์ก็ออกมาจากอุ่มไผ่หรือว่ากอไผ่นี่ละจ้าบ้านเฮาเกินว่า กอไผ่อุ่มไผ่นั่นแหละจ้าจักสิว่าจะได้ดอกก็มีแต่แบบเก่าๆก็คือว่า กอไผ่อุ่มไผ่หลายๆประเทศก็มีชื่อเรียกต่างกัน หลายๆประเทศก็มีชื่อเรียกต่างกันจ้าพอข้างในนี้ก็ แต่ก่อนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าในยุคที่มันเจริญ ยุคทุกวันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบอีกแบบหนึ่งจ้าวันนี้เสมอจันทร์ก็มาใน สีม่วงสีม่วงหลายๆแบบหลายๆอย่างจ้าไม่ว่าจะเป็น ทั้งชุด ทั้ง ดอกไม้ประดับร่างกายแต่ว่าเยี่ยวไม่ได้เป็นสีม่วงนะจ้า <laughs> จ้าก็ตรงนี้ก็จะเป็นกอไผ่แบบเก่าโบราณแต่ว่าก็มีการถม ถนนหนทางก็เปลี่ยน การ ลักษณะ บริเวณโดยรอบเป็นไอ้รูปแบบใหม่จากกอไผ่เก่าๆก็โดนถากถางออกไปตอนนี้ก็เหลือกอไผ่เก่าแบบนี้ละจ้าพอไปดูข้างในเลยจะว่าเป็นแบบไหนจ้าก็จะเดินไปดูข้างในกอไผ่นะจ้าว่าเป็นแบบไหนจ้าแบบนี้เป็นแบบ เก่าจ้า เดินไปดูเรื่อยๆเลยจ้า ที่เสมอจันทร์ออกมาเมื่อกี้ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นน้ำขังซึ่งเป็นที่ลุ่มต่ำ นี่ก็จะเป็นกอไผ่แบบเก่า แล้วก็จะมีเป็ดนะจ๊ะ เป็ดกาบกาบ จ้าเสมอจันทร์ก็ออกมาจาก คล้ายๆว่าเป็น อุ่มเป็นพุ่มเป็น ภาษาลาวก็เรียกว่าเหมือนกับแบบเป็นรูเป็นอะไรหลายๆอย่างนี่แหละจ้าเป็นพุ่มเป็นรูเป็นร่องหลายๆสิ่งเลยจ้า ก็จากนี้ก็จะไปต่อนะจ๊ะไป ถือว่าเป็น ตื่นมายามเช้าก็ได้พบกับสิ่งดีๆบรรยากาศดีๆชีวิตสดชื่นแจ่มใสที่ยังมีชีวิตอยู่จ้าแถมโชคดีตอนนี้ยังไม่ได้เป็น โรค ที่เขากำลังดังตอนนี้จ้ะหรือว่าโรค โควิดนี่แหละจ้า ร่างกายก็ถือว่าปลอดโปร่งสบายๆสุขภาพแข็งแรงจ้า
Do you want to know?
เจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมมาแล้วนะจ๊ะก็เดินมาเรื่อยๆนี่ก็เป็นทางของชนบทอีสานตอนล่าง ระหว่างชุมพลบุรีกับอำเภอสตึกก็อยู่ไม่ห่างจาก เขตใกล้รอยต่อนะจ๊ะก็มาเจอดอกไม้ ใหญ่ๆแบบนี้สวยๆนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่เสมอจันทร์ ใช้ในการประดับร่างกายนะจ๊ะ
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be.
เนี่ยจ้ะ ก็ดอกไม้อันนี้ก็ขออนุญาต ท่านเจ้าของดอกไม้ก่อนนะจ๊ะสักดอกหนึ่ง เนี่ยจ้ะก็เป็นดอกไม้ใหญ่ๆเนี่ยนะจ๊ะเป็น ดอกไม้สวยงามมาก ของอีสานชนบทตอนล่างบ้านเรา ก็สิ่งต่างๆก็มีเสน่ห์ ให้กับการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตประจำวันของคนทั่วโลกนะจ๊ะนี่ก็เป็นอีกเสน่ห์อีกแบบหนึ่งของอีสานตอนล่างชนบทบ้านเรานะจ๊ะ ดอกไม้สวยๆงามๆอย่างนี้นะจ๊ะก็ดูชมไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะพร้อมกับเสมอจันทร์นี่ละจ๊ะ
The sun. Come, won't you come along?
ก็เป็นเสน่ห์สีสันของธรรมชาติ ก็มีดอกไม้หลากหลาย
And it feels so right.
ต่า
It's like luck is raining on me.
งๆมากมาย บนโลกของเราใบนี้
Go and follow your heart.
ซึ่งก็สามารถจะชื่นชมความ งามได้จ้ะสำหรับคนที่
Doesn't matter how far. There is so much love to give.
มอง เห็นจ้ะ แล้วก็มีบุคคลที่ท่านตาบอดท่านก็จะจินตนาการเอาแต่ก็
Something's telling me this time. Baby, baby, now I know.
ถือว่าเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะจ๊ะ
Baby, baby, gotta go. There is so much love to give.
ดอกไม้สวยงามก็จะมีมด
Something's telling me it's right.
มีแมลงเข้าไปสนใจ
When you came to me, oh, I knew
อย่างนี้นะจ๊ะ
it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again.
เนี่ยก็เป็นดอกไม้ที่เสมอจันทร์ ใช้ประดับ
All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy.
ร่างกาย
The one who showed me if we're together.
เสน่ห์
It don't matter
มีอยู่ทุกที่บนโลกใบนี้จะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่น่ากลัวเช่น ภูเขาไฟ
as long as you're in my arms, boy.
หรือว่า ทะเลทรายที่ร้อนระอุ
It's you and me on this beautiful day.
ซึ่งต่างๆก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไป
And smiling,
มองเห็น
holding on to your tight.
สุข ก็สามารถจะมีรอย ยิ้มได้จ้า
Guess our hearts can't lie.
ในดีมี เสียในเสียมีดี
And it feels so
ความงามก็มีอยู่ทุกที่นะจ๊ะเป็น ความสุขของมนุษย์และของพืชของสัตว์ของสรรพสิ่งทั้งหลายบนโลกใบนี้ สถานที่ต่างๆบนโลกของเราก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็น ทวีปเอเชียทวีปแอฟริกาทวีปออสเตรเลียอย่างนี้แหละจ้ะบางคนเขาก็บอกว่าโอ๊ยไปพูดอะไรไกลขนาดนั้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เหมือนสมัยแต่ก่อนคนยังไม่เคยไปต่างประเทศก็จะไม่รู้ว่ามันมีจริงหรืออย่างนี้แหละจ้ะเพราะว่าทุกวันนี้โลกเราใกล้กันมากถ้ามีสตางค์ก็สามารถเดินทางไปหากันได้จ้ะถ้าไม่มีสตางค์นี้ก็จะอาจจะมีลำบากนิดหน่อยก็ต้องพยายามแสวงหากันไปสิ่งต่างๆรอบตัวของเราก็ล้วนเป็นเสน่ห์เหมือนดอกไม้ดอกนี้เหมือนกันนะจ๊ะเสมอจันก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ก็ถือว่าเป็นความงามเสน่ห์บนโลกใบนี้ บุคคลใดก็แล้วแต่ที่สามารถมองเห็นความงามได้ก็ถือว่ามีความสุข บุคคลไหนที่ไม่สามารถที่จะมองเห็นรอบข้างมีความงามได้บุคคลนั้นก็ จะทำให้รอยยิ้มน้อยลงไปเรื่องราวต่างๆของการใช้ชีวิตถ้ามองให้ มีรอยยิ้มก็มีรอยยิ้มนะจ๊ะเรื่องราวเล็กๆก็เป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารเรื่องราวใหญ่โตมโหฬารถ้ามองเป็นมุมบวกก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กลงไปได้จ้าชีวิตนี้มีค่าเสมอมีรอยยิ้มเสมอเมื่อมนุษย์คนนั้นสามารถมองเห็นความสุขในเรื่องราวต่างๆรอบตัวได้จ้าไปต่อนะจ๊ะที่ หาดทรายสวยงามจ้ามวนมวนมิตรมวนก็มวน จ้าก็สบายสบายลมพัดเย็นสบายสบายชีวิตนี้บรรยากาศดีๆยังมีชีวิตอยู่โรคภัยก็ยังไม่ได้เป็นโควิดก็ยังไม่ติด Amazing จริงๆชีวิต จ้าเพราะว่าเราพยายามคิดในเรื่องราวที่เป็นบวกเป็น เพิ่มมูลค่าบ่อยๆนะจ้าก็จะสามารถทำให้ชีวิตของเรานี้มีรอยยิ้มแล้วก็ เสริมสร้างความสุขในการใช้ชีวิตในแต่ละวันได้จ้าแล้วก็สถานที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่ผ่อนคลายบรรยากาศยาม เช้าๆนี่แหละจ้าก็เป็นการร่วมมือกันของ รัฐบาลเอกชนประชาชนต่างๆแล้วก็ได้มีสถานที่แบบนี้เป็นที่พักผ่อนเหมือนสวนสาธารณะของทั่วโลกนั่นแหละจ้าไปต่อจ้ายาวไปยาวไป
예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어.
มาก็มาเจอดอกไม้อีกแล้วจ้า ดอกนี้ก็สวยงาม
네 모습 자꾸 떠올라. 너를 만나러 가고 싶은데.
ก็ ยาวต่อไปอีกจ้ายาวไปยาวไป <laughs> ไปต่อไปต่อได้เลยจ้า
예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어.
ตอนนี้ก็ถึงเขตรอยต่อ ระหว่าง สุรินทร์บุรีรัมย์หรือว่าอำเภอชุมพลบุรีกับอำเภอสตึก ตรงที่เสมอจันยืนอยู่นี้เป็นอำเภอชุมพลบุรี ตรงข้างหลังเสมอจันเนี่ยข้ามแม่น้ำมูลไปเป็นอำเภอสตึกยาวไปยาวไป
더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어. 뚜 뚜루뚜 보다 완벽하게 뚜루뚜 뚜루뚜 너를 갖고 싶어 뚜루뚜 뚜루 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 오늘도 널 만나러 갈 생각에
ตอนนี้เสมอจันทร์ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วจ้าก็เป็นเรือบกหรืออีสานบ้านเราเรียกว่า เฮือโคก <laughs> จ้ามาถึงเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่สมบูรณ์และประสบผลสำเร็จจ้าเรือโคกอันนี้ก็สามารถที่จะทำให้เรา จินตนาการสร้างภาพหรือว่าสร้างความรู้สึกต่างๆได้จ้าก็ตอนนี้ก็ถึงเส้นทางประสบผลสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้เสมอจันทร์ก็จะทำการเดินเข้าไปที่ เส้นทางของ อำเภอ สตึกนะจ๊ะแต่ก็คงจะไปไม่ถึงแต่ว่าเพื่อจะให้ทุกท่านเห็นว่าเสมอจันทร์ได้เดินไปในฝั่งนั้นนะจ๊ะสายสัมพันธ์ใยรักสองแผ่นดิน
빠지고 싶어 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어 다른 곳은 보지 마 예뻐지고 싶어 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고
เนี่ยนะจ๊ะก็จะเป็นฝั่งของอำเภอสตึกอยู่ฝั่งข้างหน้านี่นะจ๊ะ ฤดูนี้ก็เข้าจะสู่ฤดูแล้ง เวิงว้าง แต่ไม่เงียบเหงา สภาพนี้ก็ถือว่าสวยงามจ้าสำหรับคนที่ต้องการหาที่พักผ่อน หย่อนใจตามอัธยาศัย ฝั่งตรงข้ามก็สวยงามป่าเขียวขจี พายจำพายเอาพายจำพายพายจำพายพายจนน้ำแตกหัวเรือแหวกไปโลดสุดแรงพุ่งเรือไปอย่าให้ใครแซงหอมสุดแรงเพื่อแม่ย่านางโฮ จ้าก็เป็นเพลงพายเรือแข่งเชียร์เรือ เกี่ยวกับเวลามีเทศกาลแข่งขันเรือเดือน12นั่นแหละจ้าพายจำพายพายจนน้ำแตกหัวเรือแหวกไปโลดสุดแรงเล่งเรือไปให้อย่าให้ใครแซงหอมสุดแรงเพื่อเส้นชัยยานาง จ้าก็สนุกสนาน บรรยากาศดีๆอารมณ์ดีแจ่มใสจิตใจเบิกบานสบายๆก็ไปนั่งต่อที่เรือโคกเรือบกต่อได้เลยจ้า เศษหินเศษไหนะจ้าเยอะแยะมากมายเลยจ้า เศษหินเศษไห ของ วัตถุโบราณนะจ๊ะตรงนี้ก็จะเป็นเศษไห ภาชนะเครื่องปั้นดินเผา เนี่ยแหละจ้า เป็นของโบราณ ซึ่งได้พัด ลงมาจากหมู่บ้านที่เสมอจันทร์พำนักอาศัยอยู่ เนี่ยแหละจะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างดี มากมายเลยนะจ๊ะ เนี่ยแหละจ้าก็ได้มาสร้างไว้อีกแล้ว ให้เกิดความสวยงาม หลักฐานทางประวัติศาสตร์ชีวิตคนเก่าโบราณของ ลุ่มแม่น้ำ มูล เขตสุวรรณภูมิจ้า หลังจากที่ได้ชื่นชมเรื่องราวประวัติศาสตร์แล้วนะจ๊ะเสมอจันทร์ก็จะมา เล่นกีฬาทางน้ำ ซึ่งก็ใช้ชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์นี่แหละจ้า ให้ลอยละเลี้ยวปลิวละล่องเหนือแผ่นน้ำไปตรงฝั่ง ตรงข้ามนะจ๊ะ ซึ่งก็เป็นกีฬาสนุกสนุกซึ่งไม่ต้องเสียสตางค์ ซึ่งก็มีวัตถุ ของเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อดีตที่ผ่านมามากมายเหลือเกินที่ไหลลงมาทับถมกันเราก็ใช้ได้ประโยชน์หลายอย่างเช่นนำมาเพื่อความสนุกสนานได้ เหมือนกันจ้า เนี่ยนะจ๊ะหลังจากที่ได้ใช้ เวลาอยู่กับประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาแล้วนะจ๊ะเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับการทำไหภาชนะดินเผา แล้วก็เกิดสงครามต่อสู้พม่ารามันก็ได้ทำการทุบให้แตกแล้วก็ทิ้งลงฝั่งที่หมู่บ้านที่เสมอจันทร์พำนักอาศัยอยู่แล้วก็น้ำมูลก็ได้พัดไหลผ่านมานำเศษ อิฐเศษหินเศษกระเบื้องภาชนะดินเผานี้ได้ผ่านมาถึงตรงนี้แล้วก็ที่ผ่านไปจ้า ก็มาเล่นกีฬาทางน้ำกันต่อเลยนะจ้าไม่ได้เสียสตังค์สบายสบายจ้า จ้า สนุกสนุก <laughs> จ้า ไหลไปตามน้ำสบายเลยเนี่ยแหละจ้า ถ้าเราปล่อยมือดีๆก็จะไปได้เร็วได้ไกล เนี่ยจ้า วิ่ง บนน้ำได้เลยจ้า จ้าก็ถือว่าสนุกสนานเป็นกีฬาทางน้ำ ของเด็กชนบทต่างจังหวัดนะจ๊ะแล้วก็ไปต่อที่เรือบกได้เลยจ้า ก็จะมีฝูงวัวของชาวบ้านซึ่งก็จะนำมา เลี้ยง สองฝั่ง อำเภอนี่นะจ้าก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านได้เช่นกันจ้า เนี่ยจ้าก็เป็นวิถีชีวิตของชนบทอีสานบ้านนอกของเราก็จะมีวัว ข้ามฝั่งไป หาหญ้าตรงฝั่งอีกอำเภอจ้ะซึ่งก็เป็นการใช้ชีวิตเป็นการ ดำรงชีวิตอยู่และการใช้ชีวิตเนี้ยก็ผสมผสานเรื่องราวประวัติศาสตร์ความรัก ความแค้นความอภัย รวมมิตรต่างๆนานานี่แหละจ้า ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะสบายๆจ้ะการเดินทาง ย้อนไปในอดีตก็หมายความว่าเดินทางย้อนไปอดีตก็คือได้มาเก็บเศษอิฐเศษ ปูนเศษกระเบื้องนี่แหละจ้า เศษอิฐก็ไม่มีหรอกจ้าแต่ก็พูดเสริมเข้าไปเศษปูนก็ไม่มีหรอกจ้าก็พูดเสริมเข้าไปแต่ที่มีจริงๆก็คือเศษกระเบื้องนี่แหละจ้าก็ เป็นเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การใช้ชีวิตของคนในช่วง100 ปี200 ปีที่ผ่านมาจ้า ประวัติศาสตร์ความรัก สงคราม เรื่องราวต่างๆนี่แหละจ้าเกิดเป็นการเรียนรู้ ต่างๆนานาว่าในยุคสมัยนั้นเป็นแบบไหนก็มีไหอย่างที่ให้เห็นนี่แหละจ้า เรื่องราวของประวัติศาสตร์เรื่องราวอดีตไม่ลืมกัน Forget me not อย่าลืมฉันนะจ๊ะ เรื่องราวดีๆของเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในชีวิตของแต่ละประเทศแต่ละ ชุมชนที่อยู่อาศัย หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดประเทศทั่วโลกนั่นแหละจ้ะก็เป็นเรื่องราวดีๆการใช้ชีวิตของบุคคลต่างๆนานาวันนี้เสมอจันทร์ก็สบายๆเรื่องราวการใช้ชีวิต ประวัติศาสตร์ความรักความแค้นความโกรธความเกลียดการให้อภัยเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละจ้ะรวมมิตรผสมผสานกันไปนั่นแหละจ้ะถึงกลายเป็นชีวิตของมนุษย์ทุกคนจ้าประสบการณ์ชีวิตก็วันนี้ก็สบายๆลมพัดเย็นสบายสถานที่ต่างๆก็ถือว่าเป็นมงคลถ้าเสมอจันทร์ก็ถือว่าโชคดีได้มีหมู่บ้านแบบนี้ได้มีแม่น้ำมูลได้มีป่าได้มีสายลมแสงแดดหรืออะไรต่างๆนานานี่แหละจ้ะผสมผสานถือว่าเป็นมงคลเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสวนสุขภาพอย่างดีนะจ๊ะเรือบกเรือโคก็ม้วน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 จ้า บึดจำบึดเอาบึดพร้อมกันถ้วยรางวัลนั้นคงไม่ไกลบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดจ้าเจอกันในคลิปหน้าจ้าม้วนม้วนไม่ต้องม้วนก็ม้วน